สวัสดีครับ FC IZE Used Car วันนี้ผมมีรถยนต์เกรด A คัดพิเศษ มามอบเป็นของขวัญให้กับ FC IZE Used Car อีกแล้วนะครับผมเป็นของขวัญปีใหม่เลยนะครับผมคันนี้รถผู้บริหารระดับสูงนะครับ อดีตค่าตัวเป็นล้านนะครับ ปัจจุบันถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือสองเหลือราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ จัดให้ทั้งทีต้องจัดตัวพิเศษตัว rare item ให้เลยนะครับผม คันนี้คือ TOYOTA CAMRY นะครับผม Camry ปี 2000 หรือ Camry ไม้บรรทัดที่คนไทยเรียกแต่คันนี้ไม่ใช่ Camry ไม้บรรทัดนะครับ คันนี้คือ Camry ออสเตรเลียนะครับ ประกอบที่ออสเตรเลียและถูกนำเข้ามาทั้งคันนะครับ เมื่อก่อนในยุคนั้นมันเป็นรถของสถานทูตนะครับ อันเนี้ยชื่อเก่าชื่อแรกเขาเป็นเจ้าของเป็นฝรั่งนะครับ แต่รถคันนี้เป็นของรุ่นน้องผมนะครับ เขาเอามาอยู่นานแล้วละครับ เอามาใช้ขับขี่เล่นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับ เน้นจอดเป็นอย่างเดียวนะครับ วันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ที่จอดที่บ้านนะครับ ผม เนื่องจากเอารถเข้ามาเยอะนะครับ จึงแบ่งปันมาให้พี่ๆ FC IZE Used Car เอาไปใช้งานนะครับผม คันนี้เครื่องเดิมมันเป็น V6 V6 นะครับ 6 สูบ เครื่อง 3,000 แบบสูบ V นะครับ สูบ V นะครับผม รถพร้อมใช้งานเร่งสบาย นิ่มช่วงล่างนุ่มเงียบนะครับผม เอาไปพี่ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ แทบจะไม่ต้องเก็บงานใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับ มีเพียงแค่สีสันเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานนะครับ แต่บอกเลยว่าบอดี้สวยจัดๆนะครับ บางๆเดิมๆทั้งคันนะครับ เป็นสีฟ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ยางปี 20 ของดันลอปดอกหนาปักยังสามารถใช้ได้อีกนานนะครับผม และน้ำมันคันนี้มีเติมให้พี่เกินครึ่งถังนะครับ แถมไปให้เลยนะครับผม ภายในเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงาน พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้างมีแอร์แบ็กและรถในยุคนั้น คันนี้มี cruise control ให้พี่ด้วยนะครับผม มี cruise control ให้พี่ด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องกินน้ำมันนะครับ เครื่อง 3.0 นะครับ กับบอดี้ขนาดนี้ถือว่าสมเหตุสมผลสมส่วนแน่นอน ใครกลัวเปลืองผมแนะนำเอาไปติดแก๊สนะครับ ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้มากๆนะครับ อดีตค่าตัวล้านกว่าบาทปัจจุบันเหลือแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม มีกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะครับผม น้องดูแลรถอย่างดีนะครับ ภายในถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เกือบจะ 100%เลยนะครับผมนี่นะฮะอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปเล็กน้อยเท่านั้น ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน เกียร์ออโต้เดิมจากโรงงาน พวงมาลัยมีแอร์แบ็กฝั่งคนด้านข้างมีแอร์แบ็ก นะฮะ เลขไมล์คันนี้วิ่งมาเพียงแค่ 210,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี 2000 ถือว่าไม่เยอะนะครับ วิทยุติดเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ มีจอ Android มาให้นะครับ สามารถเล่น YouTube ดูหนังฟังเพลงได้นะครับ แอร์เป็นระบบแบบดิจิตอลนะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังสภาพดีไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับผม นี่นะฮะถือว่าโอเคเลยนะครับ ได้รถสถานทูตเลยนะครับคุณพี่นะฮะ อดีตค่าตัวล้านกว่าบาทนะครับ ปัจจุบันเหลือเพียงแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นเองนะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับผม ถ้าเทียบกับรถรุ่นนี้นะครับ เมื่ออดีตนะครับ ถ้าเทียบกับรุ่นนี้นะครับ ถ้าเทียบกับรถยุโรปนะครับ ขับความขับนุ่มนะครับ ไม่ต่างจาก S Class เลยนะครับ ไม่ต่างจาก Benz S Class เลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ด้านหลังก็กว้างขวาง ใส่ของได้เยอะ ใส่ถุงก๊อฟได้เลยนะครับนี่นะฮะคนลงไปนอนได้เลยนะฮะเด็กนอนได้3คนเรียงกันได้เลยฮะ นี่นะครับซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะเลยนะครับผมนี่นะฮะยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาครบเลยนะครับหลุมอะไหล่สวยงามนะฮะ นี่นะฮะยางอะไหล่แม่แรงต่างๆมีมาให้ครบเลยนะครับหลุมอะไหล่สวยงามนะฮะเป็น body ที่น่าเก็บน่าสะสมมากๆเลยนะครับผมใครที่มีสตุ้งสตังค์นะครับแล้วลงรถที่บ้านเหลือๆนะครับอยากเอาคันนี้ไปใช้ขับขี่ไปตีกอล์ฟขับไปหาเด็กขับไปกินข้าวต้มนะครับนะฮะไปเที่ยวอาบนวดนะครับผมบอกเลยนะฮะหรูหราหมาเห่ามากนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับราคานะไม่ตกไปมากกว่านี้แล้วนะครับปัจจุบันเหลือเท่านี้อนาคตก็เหลือเท่านี้นะครับผม แถมฟรีป้ายทะเบียนเลข440ไปให้เลยนะครับสวยๆเลยนะครับเลขอันนี้ไม่เอาออกนะฮะเลขนี้มีราคานะครับอาจจะไม่มากแต่ก็มีราคาแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องกันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เนี่ยรุ่นนี้นะครับให้คนเฒ่าคนแก่นะนั่งไปหาหมอนะรับรองหลับสบายนุ่มๆเหมือนนอนไปหาหมอเลยฮะผมบอกเลยนะ นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านดีนะครับไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มนะครับ หม้อน้ำตีเป็นปีเนียมมาให้ด้วยนะครับเห็นไหมฮะนี่ฮะเครื่องนี้ถือว่าเดินนิ่งเรียบนะครับเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาเดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ นี่นะฮะฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ นี่ฮะ สวยเลยนะฮะ สวยมากๆนะครับผมเป็นรถนำเข้าทั้งคันนะครับ เครื่อง V6 นะครับผม 3,000 นะครับ สวยงามเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผม โอ้ภายในถือว่า กว้างขวางหรูหราในยุคนั้นเลยนะ มีจอ Android มาให้ด้วยเห็นไหมฮะ เนี่ย เสียงดังฟังเพราะนะครับ ขับขี่ไปต่างจังหวัดนะครับผมบอกเลยนะครับขับลอยๆลำๆไปนี่นะ นุ่มสบายช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นนะครับไปกันได้หลายคนนะครับขับกลับปีใหม่เนี่ยให้คนเฒ่าคนแก่นั่งรับรองผมบอกเลยนะแม้จะเป็นรถปีต่ำแต่คุณภาพเนี่ยหลักล้านนะครับผมบอกเลยนะฮะขับขี่ดีจริงๆนะครับช่วงล่างเนี่ยโอเคเลยน้ำมันมีให้ไม่ใช่ครึ่งถังนะครับเกือบเต็มถังนะครับลืมบอกไปว่าน้ำมันเกือบเต็มถังนะครับ ให้ไปแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะซื้อไปยังไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยนะครับขับถึงบ้านแน่นอนนะฮะบอกเลย นี่นะฮะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย2นะครับกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับราคาตลาดแตกราคาเล้าๆแบบนี้และ item แบบนี้นะครับรถประวัติชัดเจนดีๆแบบนี้นะครับ กินหรูอยู่ในสถานทูตมาก่อน เป็นคุณหนูอะคิดดูดิเหมือนคุณได้คุณหนู ที่เพียบพร้อม มีสกุลลุนชาตินะครับ นามสกุลโด่งดังนะฮะไปใช้งานนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับผม ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ TOYOTA Camry Australia ตัวนำเข้าทั้งคัน V6 นะครับผมเอาสภาพผมให้ไปเลยนะครับ1ใน100เอาไปใช้งานนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมขับขี่ได้เลยนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอบคุณครับ